สวัสดีค่ะวันนี้พี่ก็จะมาพูดถึง เอ่อสิ่งที่พี่เตรียมตัวก่อนสอบระหว่างสอบแล้วก็ตอนหลังสอบนะคะ อย่างแรกเลยก็ก่อนสอบเนาะก็คือเราอ่ะก็ต้องเตรียมเนื้อหาความรู้มาก่อนสอบใช่ไหมแบบเลขอย่างสายวิทย์คณิตอะก็จะสอบ ห้าวิชาเนาะก็คือคณิต วิทย์อังกฤษไทยสังคมใช่ไหม อย่างตอนเนี้ยก็ใกล้จะสอบแล้วสอบห้ามีนาเนาะ ก็คือจะบอกว่าก็ อย่าไปเครียดมากแล้วก็ พยายามทำโจทย์ทบทวนเนื้อหาเท่าที่ได้ไม่ต้องเก็บหมดทุกวิชาก็ได้เอาแค่หลักสำคัญอะแบบ อย่างตอนนี้ก็ถ้าให้แนะนำพี่ก็แนะนำแบบวิชาที่เราถนัด อย่างเราถนัดอังกฤษแล้วก็ไปทบทวนอังกฤษเนาะแบบอ่ะเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้อย่างเช่นคณิตศาสตร์อะถ้าใครชอบอะหรือถนัดก็เตรียมตัวในวิชานั้นไปเลย พี่เคยอ่านแล้วเนาะว่าพี่แบบเรียนหรือแบบใช้หนังสืออะไรในการ สอบในคลิปก่อนๆเนาะ ก็ย้อนไปดูเอา อย่างแรกนะก็อ่านเนื้อหาต่างๆใช่ไหมก่อนหน้านี้น้องๆก็อาจจะเตรียมตัวมาแล้วบ้างประมาณนี้เนาะอย่างคณิตศาสตร์อะพี่ก็แนะนำสองอยู่สองบท ก็คือเรื่องพหุนามกับเรขาคณิตเป็นบทที่เตรียมอุดมเน้นมาก คือเตรียมอุดมอาจจะเน้นแบบ อ่าบางข้อใช่ไหมอาจจะเห็นแบบโจทย์ โจทย์สั้นๆง่ายๆอย่างเงี้ยเหมือนแบบไม่มีอะไรอะแต่จริงๆมันมีอะไรอยู่ในนั้นแบบมันลึกลับต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะแบบ อย่างข้อพวกเรื่องง่ายๆอะอย่างเช่น พวกรถไฟวิ่ง ตามกันสวนกันชนกันหรือว่าท่อน้ำหรืออาจจะเป็นพวกร้อยละเปอร์เซ็นต์หรืออะไรประมาณเนี้ย ก็แนะนำให้เก็บ คือของเตรียมอุดมอะคะแนนอะมันจะไม่ใช่คิดว่าข้อละคะแนนอะแต่มันคิดเป็นแบบ ว่าข้อนั้นอะ ถ้าใครได้ถ้าสมมติอะข้อนั้นคนตอบได้เยอะถูกเยอะใช่ไหมคะแนนแบบอะคะแนนมันก็จะเป็นคะแนนที่น้อยกว่าข้อที่แบบถ้าสมมติใช่ไหมเราตอบถูกแต่คนอื่นตอบผิดกันเยอะอะเออเราก็จะได้คะแนนเยอะกว่า ประมาณนั้นเนาะส่วนวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็คือจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะถูกไหมฟิสิกส์อะพี่เน้นเลยนะสอวน ใช่คือมันจะเป็นแนววิเคราะห์อะแบบเป็นแนวติดตัวแปรวิเคราะห์โจทย์ไม่ใช่แบบดูสูตรแล้วตอบแบบแทนค่าตอบอะ ก็จะเป็นพวกเรื่องที่น้องๆเคยเรียนมาแล้วแต่ว่าอัปเกรดความยากขึ้นไป ส่วนเคมี ก็จะเป็นพวกแบบอาจจะเป็นพวกความหนาแน่นธาตุสารประกอบต่างๆแยกได้ไหมว่า มันคืออะไร แล้วก็จริงๆพี่ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ อะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ชีวะชีวะก็คือเป็นแบบพวกระบบต่างๆ พวกสัตว์พวกพืชระบบนิเวศหรืออะไรอย่างเงี้ยระบบย่อยอาหารหายใจอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ออกลึกมากอืม ก็อันนี้ก็แนะนำว่าให้เก็บ แต่แบบไม่ต้องอ่านลึกขนาดนั้นอะไม่ได้ออกยากมาก ใช่แต่ก็อย่าผิดนะ <laughs> แล้วก็พวกดาราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกพวกเหมือน ดวงอาทิตย์ขึ้นตกอะไรแบบเนี้ยแบบดูว่ามันจะอยู่ทิศไหน แล้วก็พวกเรื่องจักรราศีอะไรเงี้ยก็ไม่ออกอืมรุ่นของพี่ไม่ออก คือพี่จะเน้นแบบไปดูถ้าช่วงนี้นะ เน้นทำโจทย์ ทำโจทย์แล้วก็ ดูแบบ YouTube อะที่เขาติวติวติวโจทย์เข้าม .สี่ อะเออดูเยอะๆช่วงเนี้ย พวกเนื้อหาพี่จะไม่ค่อยเข้าไปดูแล้วแบบ จะเน้นทำโจทย์ซะมากกว่าเพราะว่าในโจทย์ก็ยังมีเนื้อหาอยู่ใช่ไหมแล้วก็ข้อข้อไหนถ้าข้อไหนถ้าไม่ได้อะก็เปิดแบบดูเฉลยก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยทำความเข้าใจกับมัน ส่วนวิชาภาษาอังกฤษส่วนตัวพี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอกก็แต่ที่จะแนะนำได้นะก็คือ เน้นศัพท์กับ reading grammar พวก error อย่างเงี้ยไม่ได้ออกเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ออกแบบลึกแบบพลิกแพลงมากส่วนใหญ่จะเน้นแบบ reading อะคือแบบค่อนข้างออกออกในแบบอัตราส่วนที่เยอะเนาะแล้วก็ถ้ารู้ศัพท์อะมันก็จะ ทำได้แบบข้อศัพท์คำนี้ เออหมายถึงแบบมีความหมายแบบ synonym ถึงอะไรประมาณนี้ แบบพวก main idea จับใจความ อะไรประมาณเนี้ยก็จะเน้นเป็นหลัก ส่วนภาษาไทยอะอืม ของพี่นะก็จะเน้นเป็นแนวแนววิเคราะห์โจทย์แนวอ่านแล้วก็วิเคราะห์ จะแบบ แต่ถ้าสายของสายศิลป์อะไรเงี้ยก็จะไปอีกแนวหนึ่งซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้พี่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่า อืมคือมันส่วนใหญ่ก็เป็นแนววิเคราะห์ซะมากกว่าแบบเออประมาณเนี้ยแล้วก็อาจจะมีข้อแปลกๆแถมมาอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเหตุการณ์ในตอนนั้น อะไรแบบนี้ ต่อมาก็สังคม สังคมก็ ของพี่ก็จะแบบเหมือนจะแบ่งเป็นพระพุทธอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงมีไม่กี่ข้อ แล้วก็จะเป็นพวก คือของพี่อะปกติอะรุ่นก่อนอะมันจะมีออกข่าวแต่ของพี่อะเหมือนจะไม่ออกข่าวอะแบบไม่ออกพวกความรู้แบบข่าวแบบต่างๆตอนนั้นอะ อืมแล้วก็จะเน้นพวกแบบคือมันเป็นความรู้แบบจับสุ่มมากเลยอะคือมันเป็นรอบตัวจริงๆอะเอออันนี้ไอ้ก็แบบ เดาไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ อืม แล้วก็ พอเตรียมตัวเนื้อหาอะไรเงี้ยเสร็จแล้วอะพอถึงวันสอบใช่ไหม อยากจะบอกว่าก็ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นให้ทัน อย่าตื่นสายแล้วก็พยายาม ทำตัวให้มันแบบกระปรี้กระเปร่าอะอย่าอย่าแบบไปแบบเฮ้ยวันนี้ก็สอบแล้วอีกชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ยนั่งอ่านนั่งอ่านอ่าน มันมันไม่ได้อะมันไม่เข้าหัวอะแล้วมันจะลืมเนื้อหาเก่าๆด้วยอะ ใช่แล้วก็ แนะนำว่า เออ ไปให้เร็วหน่อย แล้วก็ ตอนนั้นมันตอนนั้นที่พี่ไปนะมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหม ก็จะไม่มีร้านอาหารเท่าไหร่ คือร้านอาหารเปิดน้อยก็แนะนำว่ากินข้าวไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ยซื้อของเซเว่นแบบเนี้ย มาตอนเช้าใช่ไหม อ่ คือตอนนั้นที่จำได้ว่าก่อนเข้าสอบอะมันจะแบบมีตรวจแบบบัตร บัตรประจำตัวผู้สอบอะไรประมาณเนี้ยอยู่อะก็คือพกไปบัตรประชาชนดินสอสองบียางลบ เสื้อกันหนาว แล้วก็นาฬิกานาฬิกาเข็มนะอย่าเอานาฬิกาดิจิตอลไปที่สำคัญกระเป๋าตังค์โทรศัพท์เงินต่างๆหรืออาจจะเป็นถุงซองพลาสติกอะที่ใส่พวกแบบดินสอยางลบเงี้ยเขาไม่เอาเข้านะก็คือจริงๆไม่ต้องพกไปก็ได้กำแบบเวลาเข้าสอบก็คือกำกำดินสอยางลบอะไรอย่างงี้ไปเลย ประมาณนี้ แนะนำว่าตอนสอบอะก็คือนัดแนะกับพ่อแม่เอาไว้เลยว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าตอนออกอะออกออกจากห้องสอบคือคนเยอะมากๆอะ แล้วก็ของพี่อะ มันจะไม่มีพักแบบพักเบรกแบบตอนเที่ยงอะเออก็คือมีแค่พักเบรกแบบเดียวก็สอบต่อเลยมีจะมีของว่างของว่างให้เป็นพายสักอย่างหนึ่งกับน้ำดื่ม ช่วงเช้าก็จะเป็นสอบเออจะสอบของคณิต กับไทยสังคมอันก็คือแนะนำว่าทำ ไทยสังคมก่อนทำให้เสร็จให้ไวที่สุดแล้วก็ไปเน้นเลข เนาะผู้ไทยสังคมรวมกัน คืออ่าอันก็แล้วจริงก็แล้วแต่คนนะบางคนอาจจะทำเลขก่อนแต่ว่าพี่แนะนำว่าไทยสังคมอะทำให้เสร็จก่อน เพราะมันจะดูง่ายกว่าเลขใช่เลขคือมันต้องคำนวณเยอะ แล้วก็ ระหว่างทำก็คือ ดูเวลาไปด้วยเวลาสำคัญมากๆเลยแบบอย่าไปแบบหมกมุ่นกับข้อใดข้อหนึ่งแบบจนเกินไปอะ ประมาณนั้น ต่อมาพอหลังจากสอบเลขไทยสังคมเสร็จก็จะสอบวิทย์กับอังกฤษใช่ไหมอันนี้ก็คือใครถนัดวิชาไหนทำก่อนเลย ถนัดอังกฤษทำอังกฤษถนัดเลขทำเลข ประมาณเอ๊ะถนัดอังกฤษก็ทำอังกฤษถนัดวิทย์ก็ทำวิทย์ไปก่อน แต่พี่แนะนำนะก็คือใครไม่เก่งวิทย์ก็คือทำอังกฤษไปเลย เออเก็บเอาแบบชัวร์ๆไปก่อน มันก็แนะนำว่าถ้าใครไม่เก่งฟิสิกส์ทำเคมีกับชีวะดาราศาสตร์เนี้ยไปก่อนเลยฟิสิกส์ก็คือไว้ของพี่อะก็คือเดาเยอะมากมันออกจากที่มันออกจำนวนข้อเยอะด้วยแหละก็คือเดาเยอะเพราะว่าคิดไม่ทัน ต่อมาเนาะพอหลังสอบเสร็จอะแนะนำเลยนะอย่าไปคุยกับเพื่อนแบบว่าข้อนี้ตอบอะไรอะถ้าเราตอบไม่ตรงกับเพื่อนอะมันจะเครียดเปล่าๆมันจะแบบกังวลเปล่าๆว่าเฮ้ยฉันตอบไม่ตรงกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยแล้วมันจะแบบกังวลไปอะไปเท่านั้นอะคือยังไงเราก็กลับไปแก้ข้อนั้นไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม แล้วก็แนะนำนะเวลาคือที่การข้อสอบเองก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าแนะนำว่าแบบอืมเตรียมอุดมชอบตอบขอไข่กับขอควายขอไข่กับขอควายอะเออนั่นแหละ แต่ก็จริงๆมันก็แบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะแบบก็ขอคองออะ แล้วก็เน้นตัดช้อยเอาอะแบบบางข้อพอตัดช้อยได้ก็ตัดนะแบบ อืมนั่นแหละไม่ต้องไปคิดเยอะ พอหลังสอบเสร็จใช่ไหมคือเด็กอะมันจะออกมาเยอะมากคือเขาก็จะปล่อยปล่อยไปทีละแถวอะ อ๋อก่อนหน้านี้แอนลืมบอกไปข้อสอบมันจะมีสองชุดของรุ่นพี่อะมันจะเป็นสีชมพูกับสีฟ้า เออในแบบมันจะเป็นแบบแถวยาวๆอะแถวแบบนั่งหนึ่งโต๊ะสองคน คนนึงจะได้สีชมพูคนนึงได้สีฟ้า อืม แล้วก็เวลาเขาจัดจัดโต๊ะสอบเขาจะไม่จัดให้คนแบบแบบโรงเรียนเดียวกันเนี่ยอยู่อยู่ใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะไม่ค่อยเจอคนรู้จักแถวๆนั้นเท่าไหร่ แบบแบบคนด้านหน้าเราอะคนข้างๆซ้ายขวาแล้วก็หลังจะไม่ใช่คนจากโรงเรียนเดียวกันประมาณนี้เนาะ หลังสอบเสร็จ ก็คือแนะนำว่า พักผ่อน พักผ่อนเยอะๆไม่ต้องไปเปิดดูว่าข้อนี้เอาต้องตอบอะไรไม่ต้องไม่ต้องแบบดูเฉลยเยอะมาก เนาะถ้าอยากดูก็ดูได้เพราะว่า ใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีลงเฉลยเอาไว้พวก ที ยู เนี่ย แฮชแท็ก ที ยู จุดจุดแฮชแท็ก tu85 แฮชแท็ก tu85 มันจะมีคนทำเฉลยเอาไว้อยู่ เออแล้วก็แนะนำก่อนสอบอะไปดู Twitter เยอะๆมันจะมีแบบโจทย์ให้โจทย์ลงให้ทำเยอะๆอะเออสับอะไรเงี้ยก็ เข้าไปดูก็ได้แบบพิมพ์แฮชแท็ก tu85 แบบแบบเนี้ยเออ เนาะ เออก่อนสอบมันก็จะแบบมีติวโค้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ลงบ้างก็ได้แต่ไม่ต้องแบบติวโค้งเนี่ยค่ะเอาติวโค้งแบบโจทย์จะเน้นโจทย์ดีกว่า แบบโจทย์สอบเข้ามสี่เตรียมอุดมแบบเนี้ย เนาะ ก็อันนี้ก็พี่ก็พูดเคยพูดแล้วในคลิปเก่าเนาะ เราไปดูได้เนาะ หลังสอบเสร็จแนะนำ ก็พักผ่อนเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าไปเครียดมากเนาะ ประกาศผลสิบสองมีนาเดี๋ยวจะบอกว่า ของพี่มันออกตอนแบบ เหมือนสิบเอ็ดมีนาด้วยซ้ำไปมั้งแบบดึกๆอ่ะเออ แล้วคือตอนนั้นพอรู้ก็แบบดีใจมากอืมซึ่งตอนนี้ก็ ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจใช่ หลังสอบเสร็จก็จะมีมอบตัวแล้วก็คือของพี่อ่ะมีโควิดใช่ไหมก็คือได้เรียนออนไลน์ก็จะแบบมีพวกอ่ากิจกรรม พี เอ อี แนะนำเอ่อโรงเรียนหรือว่าตึกต่างๆอะไรแบบเนี้ยวิชาคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นออนไลน์มันก็จะแบบได้เดินดูตึกใช่ไหมแต่ของพี่ก็คือ เป็นออนไลน์ผ่านซูมประมาณนี้ แล้วก็การเรียนออนไลน์ในเตรียมอุดมก็คืออยากจะบอกว่าคุณครูก็ค่อนข้างที่จะ ตั้งใจสอนเลยนะแบบอืมแบบสอนสอนกับทุกคาบอะ แต่ละวิชาก็ยากง่ายต่างกันไป วิชาที่แบบชิวๆก็จะแบบเป็นพวกเอ่อดนตรีอย่างเงี้ย ดนตรีสากลดนตรีไทยพละสุขศึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบครูก็จะไม่เคร่งมากเนาะ ก็คือเรียนเรียนไปชิวๆสำหรับสายคณิต แล้วก็ของวิเคนิตอะอยากจะบอกว่าฟิสิกส์เคมีชีวะก็คือจะแบบแบ่งกันเลยอะ แบบเออชีวะก็จะเป็นสามคาบต่อสัปดาห์ฟิสิกส์ก็สามคาบต่อสัปดาห์แล้วก็เคมีก็สามคาบต่อสัปดาห์ก็แบบ ก็คือประมาณว่า สามคาบใช่ปะก็จะเป็นแบบสองคาบคู่แล้วก็หนึ่งคาบเดียวเลขก็ เลขก็จะแบบเป็นเลขยากกับเลขง่ายประมาณนี้ เลขยากเลขง่ายก็สามคาบ กันก็จะมีพวกไทยสังคมแบบนี้เนาะ แล้วคือสังคมอ่ะมันก็จะแบ่งเป็นแบบ เอออย่างเทอมหนึ่งอ่ะก็จะเรียนพวก สังคมกับแบบพหุเทอมสองก็จะเรียนเป็นประวัติศาสตร์กับหน้าที่พลเมืองคือมันจะเรียนแบบเป็นควบคู่อย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเหมือนโรงเรียนอื่นที่แบบเรียนแบบ ในหนึ่งเทอมแบบเรียนสังคมหน้าที่พุทธอะไรแบบเนี้ยเออจะแบบรวมจับรวมจับรวมเลย แล้วก็การเรียนเนื้อหาต่างๆในการสอนก็ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกับโรงเรียนอื่นอ่ะเออแบบบางเรื่องอ่ะวิชาของม ห้าอาจจะลงมาเรียนม สี่เพราะเห็นว่าแบบสำคัญกว่า แบบ เป็นพื้นฐานแบบของเนื้อหานั้นๆอะไรแบบเนี้ย เนาะ แล้วก็ ตอนพี่เรียนออนไลน์จริงๆแล้วคือก็อยากจะเล่าว่าก็คือแบบหาเพื่อนค่อนข้างยากเหมือนกันนะ คือจริงๆโรงเรียนมันก็หาเพื่อนยากแหละถ้าเรียนออนไลน์อะแล้วก็ไม่ค่อยได้สนิทกับครูเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆก็ครูก็ใจดีกับนักเรียนทุกคน ประมาณนั้น คือครูก็จะแบบไม่ได้เคร่งเครียดกับ คะแนนเก็บมากค่าส่งงานครบก็ ก็ได้แบบไม่เต็มก็เกือบเต็มอะคือส่งช้าก็อาจจะหักบ้างนิดนึง แต่ว่าจะแต่ว่าข้อสอบอะก็คือเดี๋ยวจะบอกว่ายากโหดมากแบบ โหดมากจริงๆข้อสอบ แบบเป็นออนไลน์ก็ยังยากอยู่ดี อืม แบบอย่างที่รู้ก็คือเรียนออนไลน์มันก็จะเปิดหนังสือได้ใช่ไหม ก็คือแบบบางข้อไม่มีหนังสือบ้างหรือต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมคือในมัธยมอะจะเน้นโจทย์เนี่ยวิเคราะห์ถ้าเราเป็นคนวิเคราะห์เป็นวิเคราะห์ได้อะ แบบภาษาไทยอย่างเงี้ยสังคมอย่างเงี้ยเลขวิทย์อย่างเงี้ยคือมันเอาไปประยุกต์ใช้อะ ในโจทย์ต่างๆได้เยอะมากๆก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เนาะก็จะบอกว่าแบบ เออติดเตรียมอุดมหรือไม่ติดหรือจะเรียนต่อที่โรงเรียนเดิมก็ คือจริงๆแล้วอ่ะบางอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือการไม่ประสบความสำเร็จมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโรงเรียนอยู่ซะทีเดียว จะติดไม่ติดก็ ไม่เป็นไรเนาะใครติดก็ดีใจด้วยถ้ามาดูหลังรู้ผลประกาศผลเนาะใครไม่ติดก็ไม่เป็นไรอยู่โรงเรียนเดิมได้ไม่เป็นไร อืมเพื่อนเก่าเราก็ดีๆก็มี เนาะเพราะว่าในเตรียมอุดมอ่ะทั้งครูก็มีทั้งครูดีและครูไม่ดี มีนักเรียนที่ดีแล้วก็ไม่ดีแล้วแต่คนก็ ทุกโรงเรียนมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมล่ะอืม แล้วก็ใครที่ แบบอยากเรียนเตรียมอุดมจริงก็ นั่นแหละขยันสู้ๆ ก็มาเป็นรุ่นน้อง tu85 แปดหกแล้วก็บวกๆไปไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เราก็จะแบบขึ้นม ห้าแล้วเนาะก็ต้อง เตรียมตัวเนื้อหามห้าเยอะๆแล้วก็จริงๆก็เนื้อหามสี่ก็ไม่ได้แน่นมากอะไร แต่ก็จะพยายาม โอ้แล้วที่สำคัญที่เตรียมอุดมชมรม มีเยอะมากหลากหลายมากมีการออดิชั่นชมรมต่างๆเนาะ ใครติดแล้วก็สนใจชมรมไหนก็ลองดูๆนะมันจะมีให้ลงสมัครอยู่หลังแบบจากเปิดเทอมไปสักระยะหนึ่งประมาณนี้ คือชมรมก็ เยอะอยู่ แล้วก็แบบมันแตกต่างจากโรงเรียนอื่นอะเอออันนี้พี่ก็บอกไม่ถูกกันพี่ก็ไม่ได้ใช่เด็กกิจกรรมเท่าไหร่ แล้วก็คือมันจะมีแบบพวกกิจกรรมรับน้องหรือกิจกรรมกีฬาสีต่างๆใช่ไหมซึ่งของพี่อะก็ไม่ได้จัดเสียดายอะแบบมันติดโควิดมันก็เลยไม่ได้จัดไงแต่รุ่นรุ่นต่อไปน่าจะได้จัดมั้ง ถ้าไม่มีโควิดแล้วนะก็อาจจะได้จัด ใช่ก็คืออยากให้มีมากเลยอะ แบบกีฬาสี รับน้องอย่างเงี้ยก็คือยังไม่ได้รับน้องแต่ว่า ก็ได้ยังได้เจอรุ่นพี่อย่างเงี้ยมีการเลี้ยงสายรหัสบ้างนิดหน่อยเนาะ ยินดีอย่างเงี้ยตอนรับเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นเด็กม .สี่ แล้วประมาณนี้ ใครมีคำถามหรืออะไรเงี้ยก็สามารถถามได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างเลยก็ใน ไอ จี ก็ได้เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ โอเคบ๊ายบาย สู้ๆนะคะ